ทริปนี้ก็ไปอุโมงค์3มิตินะครับ บรรยากาศดีมาก โอ้โหแบบ บรรยากาศดีอ่ะชอบเลย
โอเคไปได้เลยครับลายซ้ายนะพี่ค่อยๆไปครับ
เข้าอุโมงค์แล้วครับ อุโมงค์แรก เฮ้ยตื่นเต้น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 ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันเย็นมากเลย ในเวลาเอนดูโรอีกแล้ว เส้นทางยังกับผู้ประสบภัย ออกมาแล้วออกมาแล้วโว้ย